ปาดโธ่มึงสิมาแน่กับกูติเบียเนี่ยฮะ มึงฮู้บ่ว่ากูเป็นไผเนี่ย ใหญ่มาจังพ้อกันที่เกิดที่หลังนี่จะมาเหิมเกิมกับกูปานนั้นเด้อปะโธ่ แทงเข้าจักบาทดิเนี่ยฮู้จักไปเนี่ย ปาดโธ่ฮู้จักบ่เนี่ยคู่ปรับไผเนี่ยโอ้โหจะมาหล่อแหล่เด้อนักมวยเก่าเด้เนี่ย โธ่ปะโธ่เนี่ยอยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆอย่ามาใส่คิดที่สิใส่ผัวซักผ้าว่าที่ปาดโธ่กูแต่งมาบ่เนี่ยเอาเมียมาใส่กูซักผ้าล้างถ้วยเด้ กูแต่งเอาเมียมาซักผ้าให้กูใส่ให้กูนุ่งเด้ โอ้คิดเบิ่งให้มันดีๆเด้อล่ะเดี๋ยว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 ก็โดนไม่ใช่น้อยโอ้ บ่อาเทเด้อเนี่ยคนน่ะ บ่เคย งอหัวให้ไผเด้อบ่เคยก้มหัวให้ไผเด้ อย่านะอย่านะอย่านะอย่าให้เว้าหลายความอย่าให้เว้าหลายความอย่าเหลียวเบิ่งหน้า อยู่ซื่อๆ มีหน้าที่ซักซักไปมีหน้าที่เฮ็ดเฮ็ดไป ปาดโธ่ บอกเจ้าว่าจักเทียแล้วเนี่ยคิดที่จังไหนที่มาสิให้ผัวซักผ้าปาดโธ่ ฮู้จักบ่ว่ากูเป็นไผเนี่ยปาดที่โธ่มึงสิคักขี้แน่แท้ อย่านะ
เท้า เจ้าบอกกับผู้ใด ฮะ
บ่ได้บอกกับไผ
เอ้าเจ้าด่าผู้ใดน่ะน่ะใส่มันกันนะ
ขี้เกียมขี้เกียมมันมันเหลียวเบิ่งหน้าข่อยนั่น
ฮะ
ขี้เกียมน่ะมันแล่นนิดลิ้นมาเนี่ยมันมันเหลียวเบิ่งหน้าข่อยตอดงอใส่ข่อย
อุ้ย ขี้เกียจมันสำคัญหาเลี้ยงหน้าเจ้าแท้
จักหัวมันแหละมันบ่ฮู้จักข่อยซะไหนบุ บ่ฮู้จักข่อยว่าข่อยเป็นไผเนี่ยขี้เกียมเนี่ยปาดโธ่
โอ้
พอไปที่จัดการมันอยู่มันแล่นหนีมันได้ยินเสียงเจ้า
นำมันเลยได้จะไปจงมันเด้อเถ่าเด้อ
โอ้ข่อยสิจัดการมันเนี่ย
เอามันเลยเอาให้มัน
เออ
บ่มีหม่องอยู่เลยปัดโธ่ขี้เกียจเนี่ยมันสิมาหาเหลียวเบิ่งหน้าผัวกูแต่เหือ อันว่าเสียผ้าเจ้าคนมาเบิดไปเถ่า
มาเบิดแล้วข่อยกำลังสิซักนี่ละ
มันเหลืออยู่ที่ทางในกระตาหนึ่งพุ่นเด้อข่อยไปเอามาให้เอาบ่
ฮะ เออเออเอามาโลดเดี๋ยวข่อยซักเอง
เจ้าโอ้
ผมบ่ให้ยากเด้เฒ่าว่ามันเจ้ายากเลยเออ
จี
ข่อยย่านมือเจ้าดำแล้วย่านเล็บเจ้าสีข่อยจัดการเองดอกยศเจ้าสิไปหยังไง
ฮะ
เจ้าสิไปหยังเนี่ย
เป็นไงคือว่าจั่งซั้นข่อยสิไปซื้อผงซักผ้า
พี่
อืม
เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาเด้อเฒ่าเอาเอากินเก่าล่ะมันจังหอมน้ำยาปรับผ้านุ่มน่ะ
ฮะ จี
เออ
อุ้ย
เดี๋ยวข่อยจัดการเองดอกเจ้าไปนอนอยู่ซื่อๆโลด
ซักให้มันแล้วเด้อ
เออเออบ่ให้ยากบ่ให้ยาก
บ่ต้องลงเถียงเด้อเฒ่า
เออบ่ให้ยากบ่ให้ยากเดี๋ยวข่อย
เออซักมือเลยเด้อ
เออซักทีละตัวทีละตัว
มันมีสินข่อยพร้อมนั่นน่ะ
เออ
อือมันมีสินข่อยพร้อมซักมือเด้อเฒ่า
เออเออเดี๋ยวข่อยจัดการเองเถอะ
มันหันก็มันเสียงบ่ได้มันบอกกับขี้เกียจติ
โอ้กับขี้เกียจน่ะมันเหลียวเบิ่งหน้าข่อย
โอ้นำมันเลยบ่ต้องจ้วงมันดอกขี้เกียจอ่ะ
ปาด เยาะเย้ยข่อยซะไดบุ
ยามนั้นมันห้องออกแอกออกแอกอยู่เอามันเลยเฒ่า
เออ บ่ฮู้จักข่อยก็น้ำมันจักบาทอยู่เนี่ย
เดี๋ยวข่อยไปเอาผ้ามาอีกก่อนเด้อ
อืมเอามาโลด มากูซักให้มันคักๆแน่ๆโลด อืมเนาะมาบ่ให้ซุ่มให้เสียง ตื่นเบิดเว้ย ปาดโธ่มึงคักคือแน่แท้เมียนี่เหรอสิ้นกันให้กูซักผ้าเช็ดตัวเจ้าของแท้ๆนี่ให้กูซักให้ มึงคักคือแน่แท้มึงบ่ให้จังหยังกูจังเม็ดเอาโลดเมียนี่เหรอมึงคักคือแน่แท้ ปาดโธ่ปาดโธ่ปาดโธ่นี่ให้กูเห็นหน่อยเลยเด้อเมียนี่มึงจัก
ไม่หยังก็เฒ่าเจ้าเป็นหยัง
อันอันเจ้าได้ไปอันผงซักผ้ากับน้ำยาผ้าผ้านุ่มมาเท้า
ฮะ เอา
มันสิค้ำข่อยสิซักผ้าแล้วข่อยสิไปล้างถ้วยอีกเด้
เจ้าด่าผู้ใดอีกบัดที่น่ะ
แม่งอด
ฮะ
แม่งอดมันอยู่ในเนี่ย
แม่งอดอยู่ในนี่ติ
เออมันดีนะมันมันนำข่อยบางหันน่ะ
อุ้ย
ระวังเด้อเจ้าจะไปเฮ็ด เดี๋ยวข่อยจะเอาไปจัดการเอง
อุ้ย มันอยู่ในสินติเฒ่า
เออมันอยู่ในนี่ล่ะ มันอยู่ในชิ้นนี่ล่ะ ข่อยว่าน่ะ
อันข่อยไปซื้อมาแล้วบนยาผ้าพนมกับผงซักผ้านั่นน่ะ
เย่
บัดนี้มันจะได้ไม่งอดติ
ด่าแม่งอดผมแผ่แหวขึ้นมายกกำได้ข่อยอ่ะ
ว้า
หางงอลองคองอยู่ปาดโธ
อันขี้ขี้เกียมกันไปแล้วติ
เยี่ยมหัวไหล่มันหนีแล้ว
บัดนี้เหลียไม่งอด
แม่งอดอีกมาแม่นตะใส่อีกแม่งอดเอาแต่ว่า
ว้าย
มึนคักอีหลีมึนคักมึนแน่เนี่ยนี่ไม่แม่งอดแม่นี่ไหนมึนคักแท้
อุติ
เออ โอ้ยอยาก
ข่อยบ่กล้าบายเลยเอา
นำมันจากบาทนี่แม่งอดเนี่ย
เอาเอาเจ้าไปซักไปซะน่ะข่อยย้านหวิ
ฮะ เออเดี๋ยวข่อยไปซักเองหรอก
อุ้ย โอ้ย